สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่จ้า มากินข้าวปุ้นน้ำกะทิน้ำย่ายจ้ะ น้ำกะทิฮ้อนๆจ้ะ นี่จ้ะ มาเด้อมาเด้อ น้ำกะทิลูกชิ้นปลาจ้ะ ใส่เลือดน้ำจ้ะ มื้อนี้ยายบ่ติ่ง ยายบ่เล็บมือนางเด้อมื้อนี้เด้อ ฮ้อนๆจ้ะ ตักออกมาจากหม้อใหม่ๆเด้อค่ะเด้อ ผักเฮาก็มีถั่วฝักยาวจ้ะ เอ่อแตงกวาแต่ว่าแตงยายก็ปอกไว้แล้วก็หน่วยหนึ่งถ้าบ่พอยายก็จะกัดโลดจ้ะใบนางรักเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ผักกระถินหน่อยหนึ่ง แล้วก็ซอยถั่วงอกกะหล่ำใส่ในนี่จ้ะเออน้ำยาฝีมือลูกสาวนะคะ นี่ขนมจีนท่านบ่อิ่มกันนี่อีก เข่งนึงจ้ะยายติ๋วต้มจับหัวเอาจ้ะ มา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 อืมโอ้ยายนี่หัวสักทวนเลยเนาะอืมแซ่บๆเด้อจ้ะเด้อ กะทิก็บ่ใส่กะทิหลายเด้อจ้ะเฮ็ดกลางๆค่ะอ่าน้ำยาปลาช่อนนะคะ บัดนี้ยายมากินตับเด้อจ้ะนี่ ตับเด็กน้อยจ้ะ <laughs> ยายก็จะใส่เลยฮ้อนๆเลยจ้า มาเด้อมาเด้ออืมเห็นบ่เห็นน้ำยายบ่แซ่บๆมากินนำกันจ้ามันบ่นัวยายจะเอาใส่อีกอืมน้ำพริกแกงนี่โกโขกเอาน้ำแล้วก็ลูกสาวก็ซื้อน้ำแกงไอ้พริกแกงใต้มาใส่นำเด้อจ้ะกระชายเยอะๆน้ำยาปลาช่อนปลาร้านัวๆบัดนี้พี่น้องเอ้ยมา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 กินน้ำยายอืมจ้ะมาซีมก่อนเด้อเป็นจั่งใดน้อสู้กินมือได้บ่น้อจ้ะมา มาเด้อแม่หวานพ่อขุนหญิงเล็กยายก่อนยายสอนมาซุ่มมักเส้นนำกัน <laughs> อืมฮ้อนๆแซ่บๆจ้ะมาอืมหมักถั่วอืมเอาเป็นจั่งซี้โลดเผ็ดอยู่แต่ยังมีพริกทอดอืมเม็ดหนึ่งแซ่บแซ่บแซ่บนางรัก ก็จะกินยามบ่ายจ้ะ มาเด้อ อืม กัดถั่ว นี่คือการแสดงนะคะ ถ้าเราไปกินอยู่หม้องอื่นเขาก็บ่เฮ็ดจั่งซี้แหละเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เฮ็ดให้ลูกให้เต้าให้หลานมั่ง เอา <laughs>
มันเอาถั่วอูมาหมดเลยบ่ถั่วผัดถั่วน่ะ
อืม อืม
มีคนมาสั่งอะมีถั่วผัดให้เขาอยู่
ใบนางรัก <laughs> กฐิน กินตับเด็กน้อยก่อน มาเด้อมากินตับเด็กน้อย จ้ะ ผักเยอะแยะ อืม ขนาดแขวบ่มีแขวกกบ่มีเด้อค่ะเด้อ อืม มาเด้อมาเด้อพี่น้อง แซ่บอีหลีจ้ะ อืม คาคาออน คาออนน้องไผว่า อืม สมุนไพร โขกใส่น้ำยากะโขก อันนี้กินดิบจ้ะ อืม ตับเด็กตับเด็ก <laughs> ได้เป็นเล็กน้อยเนาะ เวลากินข้าวกับตับบ่ ยายเพิ่นเฮ็ดพะโล้เพิ่นเอาเลือดใส่น้ำ โอ้ยกินว่าสันตับ เพิ่นว่าตับเนาะ กินแล้วอ่อนแขว ตอนนี้แขวบ่มีหลายปานใดก็เลยกินบ่ค่อยแซ่บเด้อค่ะเด้อพี่น้อง อืม ผักกระถิน ฮ้อนหลาย มื้อนี้ แดดคัก แดดบ่หุบเลย ใส่ลูกชิ้นปลาด้วยจ้ะ อืม ทำยังไง ทอดอีกหน่วยหนึ่ง ถ้าน้ำยาปลา จะร้อยลูกโดดพริกดิบ ถ้าน้ำยากะทิจะ พริกแห้งทอด กับ มีกะทิย่ายมัก ทาน้ำ ตูน้ำ ถั่วฝักยาวน้ำ อืม สิบนาทีละ ได้สดเบิดนี่ละ ขอจบคลิปก่อนเนาะค่ะเนาะจ้ะขอบคุณทุก love ทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจจ้ะที่เข้ามาช่วยให้กำลังใจได้ติ๋วเนาะค่ะเนาะ ขอให้ทุกคนไม่เจ็บไม่จนพ้นภัยวิกฤตไปด้วยกันจ้า love love ทุกคนจ้าบ๊ายบาย